ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเรามาดู งานตลับนะครับ รุ่น ชนะจนนะครับ หรือเหรียญรูปไข่ต่างๆเนี่ยสามารถที่จะใส่ตลับนี้ได้นะครับผมนะครับ ตัวตลับนี่จะเป็นงานกึ่งกึ่งจิวเวลรี่นะครับ ด้านหลังเก็บงานเรียบร้อยนะครับ อันนี้ผมถ่ายกลางแจ้งนะครับ จะมีเสียงรถนิดนึงนะครับ นะครับ ถ่ายข้างร้านเลยนะครับ เรามาดูนะครับ ตัวงานนะครับ หัวสิงนะครับนะครับ แกะลายเป็นเอกลักษณ์ของทางร้านนะครับผม การวางเพชรของเรานะครับ เพชรชิดนะครับ เพชรชิดสวยเลยทีเดียวนะครับ การจัดไข่ปลานะครับ ในการ ทำช่องไฟของเพชรเนี่ยเป๊ะเลยนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ คือความละเอียดของตัวงานนะครับผม แล้วตัวห่วงนะครับ ตัวห่วงนี้จะมีความหนาแล้วก็มีความคงทนนะครับ มากกว่าห่วงปกติทั่วไป นะครับ มากกว่าห่วงปกติทั่วไปนะครับ ด้านข้างนะครับ เห็นลวดไข่ปลาไหมครับ นะครับ ตัวลวดทองคำแล้วก็ไข่ปลาเนี่ยนะครับ มีความละเอียดนะครับ มีความละเอียดเลยครับ นะครับน้ำยาประสานไม่เลอะเลยนะครับ ลวดขั้นของเราละเอียดมากนะครับ นะครับ ด้านล่างนะครับจะเป็นตัวสลักนะครับ เพื่อสามารถถอดได้ นะครับ ผมใส่เหรียญได้ในหลายๆเหรียญเลยทีเดียวนะครับ ด้านหลังนะครับ แกะรายละเอียดเรียบร้อย นะครับ แกะรายละเอียดเรียบร้อยลึกเลยทีเดียวนะครับ การแกะของเรานะครับ นะครับ ศิลปะอันนี้บอกได้เลยว่าของจริงสวยมากครับพี่นะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น นะครับ ห้าพัน บาทนะครับ โดยประมาณนะครับ ถ้าไม่ใช่เพชรแท้นะครับ แต่ถ้าเป็นเพชรแท้ก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่น นะครับ ประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน ประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน ถึง เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน นะครับ นะครับ เนื่องจากว่าเพชรแท้กับเพชรไม่แท้เนี่ยมีราคาที่ต่างกันนะครับ อ่า